พระเถราจารย์กับพระเครื่องเมืองไทยจะพาทุกท่านมา รับชมเหรียญรุ่น 2 นะครับ เป็นเหรียญที่จัดสร้างน้อยมาก และพบเห็นได้น้อยนะครับ เหรียญรุ่นแรกจัดสร้างในพ.ศ. 2512 เป็นเหรียญรูปไข่ ส่วนเหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในพ.ศ. 2514 เป็นเหรียญกลมนะครับ และทั้งสองเหรียญนี้ผ่านงานประกวดของสมาคม ผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทยที่จัดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา จึงเป็นแบบอย่างในการศึกษาได้เป็นอย่างดี ฝั่งซ้ายมือเรียกว่าเหรียญ ลึกนะครับ ส่วนฝั่งขวามือ เป็นเหรียญตื้น วันนี้มารับชมทั้งสองพิมพ์2บล็อกที่จัดสร้างในพ.ศ. 2514 ตามประวัตินะครับเหรียญนี้ออกในงานพัทธสีมาวัดกุตตาราช ปี 2514 เป็นเหรียญรุ่น 2 ของหลวงพ่อคูณ รุ่นแรกนั้นออกที่วัดแจ้งนอกนะครับ ลักษณะของเหรียญจะเป็นเหรียญกลม เนื้อทองแดง จำนวนการสร้างนี้ไม่มากเลยนะครับ และค่อนข้างหายากด้วย ปัจจุบันแบ่งออกเป็น2บล็อกนะครับบล็อกตาลึกและบล็อกตาตื้น โดยรายละเอียดของบล็อกตาลึก จะสังเกตที่บริเวณดวงตานี้นะครับนี่ครับจะลึกมากเลยนะครับ หูของห่วงของเหรียญนี้จะต้องนูนชัดเจนครับไม่ตื้นเบอร์ นี่คือบริเวณ ด้านล่างนะครับตัวอักษรนะครับ นี่ครับขอบเหรียญนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับจำรูปทรงให้ดีนะครับขอบปิ้นและมีการเจาะรูเหรียญสวยงามครับ บริเวณด้านล่างนะครับตัวทอมีเส้นติ่งนะครับ และพื้นใต้ตัวณมีรอยขรุขระ นี่คือ จุดตะหนีบสำคัญของเหรียญนะครับ นี่ครับตัวอักษรคมชัดมากเลยนะครับ นี่ขอบก็เป็นธรรมชาติความเก่านะครับ นี่ครับ จดจำ ลักษณะของเหรียญ จะสังเกตบริเวณใต้สังฆาตินะครับจะมีเส้นนูนนะครับ นี่ก็เป็นตำหนิสำคัญ ในแม่พิมพ์เลยนะครับ นี่ครับ จะมีเส้นนูนเด่นชัด เป็นเหรียญที่สวยงามนะครับ แต่ค่อนข้างหายากนั่นเองจึงไม่ค่อยหมุนเวียนในตลาดมากนัก นี่เรียกว่าบล็อกตาลึกนะครับเหรียญนี้สวยงามจริงๆครับ แต่น่าเสียดายที่ไม่ติดรางวัลนะครับ ลมดำนี่กลิบเลยนะครับมาชมเหรียญที่2ครับ เหรียญนี้เรียกว่าบล็อก ตาตื้นนะครับ สังเกตที่บริเวณศีรษะครับจะมีเส้น เกินอยู่เหนือทิวศีรษะนะครับ ดวงตาค่อนข้างตื้นครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ตัวอักษรก็ยังคมชัดสวยงามครับ นี่ครับ เป็นเหรียญที่สวยงามอีกเหรียญหนึ่งของหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญรุ่น 2 ด้วยนะครับ มาชมกันใกล้ๆครับ มีเส้นกระจายจากการปั๊มนะครับ ตัวอักษรนี่เป็นแท่งคมเลยนะครับ มาชมหูห่วงของเหรียญนะครับนี่ครับ ปิ้นออกมาสวยงามครับ นี่คือขอบนะครับ เป็นเหรียญที่ลึกพอสมควรนะครับ สร้างพ.ศ. 2514 นี่ขอบของเหรียญนะครับ นี่ครับความสวยงามบล็อกตาตื้นนะครับ ศีรษะจะมีเส้นโค้งนะครับ อยู่เหนือศีรษะนะครับ พิมพ์ค่อนข้างตื้นนะครับ แต่ว่าจุดตำหนิสำคัญครับ ตรงบริเวณสังฆาตินะครับ จะมีเส้นนูนแบบนี้นะครับ เหรียญนี้ไม่มีโค้ดนะครับ สังเกตที่บริเวณตัวอักษรและความเป็นธรรมชาติของเหรียญอย่างเดียวเลยนะครับ และก็ตำหนิสำคัญตามที่ได้กล่าวมา เหรียญที่ไม่มีโค้ดนี่ก็เล่นยากพอสมควรครับ นี่ครับทั้งสองเหรียญนะครับ มาเปรียบเทียบกัน สวยงามเลยนะครับ เป็นเหรียญรุ่น 2 ที่หาดูยากแหละครับ วันนี้นำมาให้ชมกันนะครับ ผ่านงานประกวดทั้งคู่นะครับ สาเหตุที่ต้องส่งงานประกวดก็เพื่อเช็คพระแล้วก็ป้องกันผู้สวดนะครับ นักสวดก็เยอะนะครับ ในคลิปหน้ายังมีทีเด็ดให้ได้รับชมนะครับ รอรับชมเหรียญคณาจารย์ต่างๆในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ